อีกหนึ่งเรื่องที่ยังคงต้องจับตากันนั่นก็คือราคาทองคำในตลาดโลกค่ะที่วันนี้ปรับตัวพุ่งขึ้นไปทำสถิติสูงสุดอยู่ที่ 1,661 ดอลลาร์สหรัฐต่อออนซ์ซึ่งก็ทำให้ราคาทองคำในบ้านเราในวันนี้ค่ะพุ่งขึ้นไป 400 บาทนะคะทำสถิติสูงสุดติดต่อกัน 2 วันโดยที่ราคาทองคำรูปพรรณวันนี้อยู่ที่บาทละ 23,300 บาทค่ะ สมาคมค้าทองคำรายงานราคาทองคำประจำวันนี้โดยราคาทองคำแท่งรับซื้อเข้าบาทละ 23,200 บาทขายออกบาทละ 23,300 บาทส่วนราคาทองรูปพรรณค่ะรับซื้อเข้าบาทละ 22,861 บาทขายออกบาทละ 23,700 บาทโดยเป็นการปรับขึ้นจากวันนี้ถึง 400 บาทและเป็นการทำสถิติสูงสุดเป็นประวัติการณ์อย่างต่อเนื่องเป็นวันที่ 2 หลังราคาทองคำในตลาดโลกนั้นปรับตัวสูงขึ้นและเงินบาทอ่อนค่าโดยเมื่อคืนนี้ราคาทองคำโลกนั้นปิดพุ่งขึ้น 40.20 ดอลลาร์สหรัฐปิดอยู่ที่ 1,659.20 ดอลลาร์สหรัฐต่อออนซ์ระหว่างการซื้อขายค่ะก็แตะจุดสูงสุดอยู่ที่ 1,661.05 ดอลลาร์สหรัฐ ด้านเงินบาทเช้านี้เปิดตลาดก็อ่อนค่าอย่างต่อเนื่องแตะระดับที่ 29 บาท 80 สตางค์ถึง 29 บาท 82 สตางค์ต่อดอลลาร์สหรัฐจากเมื่อวานนี้ที่อยู่ที่ 29 บาท 75 สตางค์ถึง 29 บาท 77 สตางค์ต่อดอลลาร์สหรัฐโดยเป็นเพราะความกังวลต่อปัญหาภาวะเศรษฐกิจโลกถดถอยและปัญหาหนี้ในสหภาพยุโรปที่ลุกลามต่อไปยังประเทศอิตาลีค่ะ ด้านบริษัทหลักทรัพย์โกเบล็กระบุว่าแนวโน้มที่สหรัฐจะถูกลดอันดับความน่าเชื่อถือและประเทศที่พัฒนาแล้วหลายประเทศมีอัตราการขยายตัวเศรษฐกิจที่ชะลอลงทำให้นักลงทุนนั้นหันไปลงทุนทองคำในฐานะแหล่งลงทุนที่ปลอดภัย ด้านราคาทองคำฮ่องกงเปิดตลาดวันนี้สมาคมแลกเปลี่ยนทองคำและเงินของจีนแจ้งว่าราคาปรับตัวเพิ่มขึ้นอีก 265 ดอลลาร์ฮ่องกงไปแตะอยู่ที่ระดับ 15,365 ดอลลาร์ฮ่องกงต่อตำลึงหรือว่าเทียบเท่า 1,654.82 ดอลลาร์สหรัฐต่อออนซ์เพิ่มขึ้นมา 33.3 ดอลลาร์สหรัฐค่ะ